สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูทานเล่นค่ะ เป็นคุกกี้นะคะ ทำจากธัญพืชค่ะ ใช้ส่วนผสมแค่ สาม อย่างเท่านั้นนะคะ รสชาตินะคะก็จะหวานเล็กน้อยนะคะ ไม่หวานมาก หวานจากธรรมชาติเลยค่ะ แล้วก็กรอบๆ แล้วก็หอมมากๆค่ะ ส่วนผสมมีอะไรกันบ้างเรามาดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเตรียมกล้วยหอมนะคะ มาม่าจะใช้หนึ่งผลนะคะ นำมาหั่นค่ะ สูตรนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีกล้วยหอมที่งอมจัดๆนะคะ มาทำก็จะยิ่งหวานค่ะ จากนั้นมาม่าจะนำมาบดนะคะ ปั่นให้ละเอียดค่ะ เพื่อนๆ ถ้าหากมีเครื่องบดก็ใช้เครื่องบด ใช้เครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นนะคะ หรือถ้าไม่มีใช้ช้อนนะคะ บี้ให้ละเอียดค่ะ เสร็จแล้วมาม่าจะใส่เมล็ดทานตะวันค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็งาขาวค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเหมือนกันค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงนะคะ มาม่าแนะนำให้ใช้เป็นเมล็ดฟักทองนะคะ จะทำให้ดีต่อสุขภาพสำหรับผู้หญิงนะคะ แล้วก็ลดการเจริญเติบโตของเนื้องอกในมดลูกได้ดีค่ะ แล้วก็ลดอาการปวดประจำเดือนด้วยนะคะ คลุกส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆเตรียมพิมพ์ค่ะ และให้เพื่อนๆตักส่วนผสมมาหนึ่งช้อนค่ะ ใส่ลงไปนะคะ จากนั้นใช้ช้อนค่ะ กดนะคะ แล้วก็เกลี่ยกระจายให้ทั่วพิมพ์ค่ะ ให้เพื่อนๆกดเบาๆนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยแน่นค่ะ หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำไปอบค่ะ มาม่าจะอบไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ สูตรนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถทำออกมาได้ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นค่ะ หลังจากอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆแกะออกค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ เขาก็จะยิ่งกรอบค่ะ กลิ่นก็จะหอมมากๆเลยนะคะ จากกล้วยหอมค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบให้มีรสหวานกว่านี้นะคะ ก็สามารถเติมน้ำผึ้งลงไปได้นะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบเมนูง่ายๆแบบนี้ก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูค่ะ ถ้าหากชอบมากๆ มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ